สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยเนาะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแดดแจ่มเลย ลมบ่มี
ปิ้งนี่
นี่ก็กินพี่น้องเอ้ย
ตักเกลือให้หลานหน่อยนี่
ได้หมกปลา หมกปลาเนาะ กินข้าวเช้า หมกปลานี่แหละ ปลาค่อน้อย ปลาดุกนี่แหละพี่น้อง
เอากูลูก เดี๋ยวมาใส่แม่หมอ เบิ่ง เบิ่งก่อน ยังอยู่หลาย
นี่ก็ตอกที่ซื้อนำพ่อใหญ่อ๋อยพี่น้องเอ้ย 1,000 เพิ่นขายกันก็พันตอก ตามห้านเพิ่นก็ขายกันพันตอกต่อ 100 บาท นี่พี่น้อง เราก็หาก็ได้ให้ 1,000 ก็เส้นส่ำนี้ก็พอดี พอดีมัดอยู่พี่น้อง บ่ใหญ่บ่น้อย เส้นใหญ่หลายก็กิ้วยาก ใหญ่หลายก็เวลากิ้วนะ โอ้ เจ็บมือ แบบนี้ส่ำนี้พอดี พอดีมัดส่ำนี้ ถือว่าเราก็มีความฝีมืออยู่ อันนี้เราใส่ผ้าเลยแหละพี่น้อง บ่ได้ใส่เครื่องนะ ใส่ผ้าแบบจักเอานี่แหละ เริ่มอยากจับย่างจึกๆ จักๆ กันได้บัดนี้ เออ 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 อันนั้นหน่อยฮะ ทำอย่างย่างแหละ อย่างย่างกับมื้อแลงสิพาไปย่าง
กินนี่จักไปใช้มาเกิด
จังว่า
นี่ไปถามเจ้า
ทันปะ จ๊ะเอ๋ สบายดีป่ะลุงไหม สบายดี สบายดีป่ะลุง ฮะ บ่เล่น
ใส่เบิดเลยไหมแชมพูจ้ะ ใส่เบิดเลยแชมพู
ถ้าหัวน่ะ บอกผมสิเบิด ข้าวผมลง
ตึ๊กตึ๊กตึ๊กตัก มาหาเสือไปก่อน
ไปไป มา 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 คานมา
เบิ่งชิมดูนะมันน่ะ ชิมดู
มันเค็มบ่
หอยชิมเบิ่งอยู่อะ กินบ่กินน่ะ เอาใส่ปากให้จักหน่อย
บ่กินนะ อยากจักเลย
เออ ว่าน้ำ ว่าน้ำ
อ๋อ บ่อยากกิน กินแล้วค่ะบ่อยาก
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้านำกันเด้อป้าลุง
บ่กิน
หอนอยู่ กินบ่ไปเก่าเพิ่นมากินเออกินละกิน
กินเอง
จับ
แซ่บแซ่บ นี่ลองเบิ่งอ่ะ
ไอ้
แต่เก่ามันเคยกินได้ได้กินอะไร
สวัสดีพี่น้องกินข้าว
ลองมัน แซ่บมันบ่แซ่บ
คนยังหมูจากความ
คัน ผู้ใหญ่บ่พากินมันบ่ได้กินได้มันต้องเบิ่งซะก่อน
ไปกิน
ให้กินก่อนนี่ต้องคายออกเด้
สีน้ำลายมา อ่ะ
กินได้น้ำมันนะ
น้ำมันละ
ง่ายครับ
กินเลย เดี๋ยวมาขอปลา
สบายดีเนาะ ข้าวเช้า
สบายดี
แซ่บบ่ครับมาบวบนะ ฮะ
แซ่บเลยแซ่บ
เปื่อยหมด
อืม กระดูกเปื่อยแห้งเนาะกระดูก
อืม จะเป็นน้ำบ่บัด
ยังบ่กล้าเป็น
บ่เปลี่ยนจ้ะ
เขายังบ่ทันออก
เอา
เว้ย
ป้าจะบอก
ได้เกี่ยงกับปลาเขาห้วยไปที่เขาเห็นได้
อยากอีกบ่จ๊ะหาไหมนะ
เป็นนี่บ่
เขาเต็มหายปัจจุบันโยกโยกลง
อ้าวประคัน
เย็นๆนะ
หน้าบ่เปื้อนมื้อล่ะ
คือเห็นอยู่เสานี้ก็เปลี่ยนมา
มา
คือรู้ เบิดน้ำเขาเหี่ยวลงเขาให้ก็ออก
มันเข้าติดน้ำด้วง มันเป็นด้วง
นะพี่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  อ่ะ
มันเป็นดวงแล้วมันดวงที่มันก็ลงดินได้หนามบุกเนาะ
มามาบ่
อันนี้จะมัน
ให้มันพอเป็นอ่ะ ลองใส่เครื่อง
เนี่ยเก่งเหรอ
ให้เกลือหน่อย
เก่งออกเหรอ
เป็นแล้วมันนูนมันสุก
มันทุกไป มันกลายเหมาเลย
อืม เอาพวงบ่ใหญ่เนาะแต่จริงๆจะรับด้วยกัน
เขาอันนี้
ใหญ่ห่วงร้าย
เขาเตี้ยนห่วงบ่ใหญ่
เนี่ยมันจะห่วงร้าย
แม่
เกลือดำคนไหน
มาหาใช้ทำผลมันที
แต่มันหลายต้น
คือว่าก็ได้เขาว่า เขาเตี้ย
แต่เห็นห่วงมันนะห่วงมันก็หลาย เขาสูงกว่าเกี่ยวไปบอกว่า
ได้แล้วแหละ <coughs> เขาซ้ำตา ให้เขา ช่องหลงบ่ช่องหลงฝ่ายบ่ ตัวมัน เอาดำ
กามันถึงบ้างไปดำแล้วมันไม่ออกกอ
มันคาน
กามันสูงมันบัง ดำแล้ว ไปจำได้มัน
กินกินดู ประมาณ น้ำ
คนเจ้าเขากับบ่ลองแต่แรก
มันเผ็ด
หมูเผ็ดเตี้ย ที่หมูตอนมันอยู่
งาน
เพชรบ่
หมูหน้า
เพชรบ่
หัว
มันพริกจำที่หมากนะ
เลยเห็นนะแต่ข้างหมา
มาลูกมาเอา จำน้ำมันอ่ะ
บ่กินอีก อายอะบ่
ตอนนั้นบ่เผ็ด ต้องมีน้ำพอ
ตอนมามัน น้ำคายถึงแบบ เต็มเลย
ไม่อยากพอ
มันเพชรบ่ยักมันคาย
ตอนหมดเผ็ดนะกินมึงอยู่
พริกน้ำหมอกอีกไม่รู้
มันเป็นผู้ใหญ่เนาะเนาะแต่มันบ่เคยกินเสือลิ้นบ่เคยกินหมกเผ็ด
เพชร
แล้วแม่ไปวิ่งป้าแหงค่ะ
มือป้อนมือป้อนก็ยากไป
เพชรบอก
กูลืมเลย
เพชร
แล้วเราวิ่งป้าแหงป่ะ อาจารย์เขามาซื้อไข่
กินมันบวบเนาะ มันบวบ มันบอก กินบ่กินในมา
ไม่ได้ขัดเลยนะ
ไปทูลิ้นนะเฮ้ย
เพื่อนนะ กินไปกิน
บอกกินดอก
อ่ะ กินกินกินเลยกินเลยบอกว่า กินขนมหวานได้ กินของมัน มันบอกเขาปากบ่เลย อ้ำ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  อ่ะกินข้าวนั่น นี่กิน มันบอกเขาปากเลยมันกินปุ๊บเลยว่า
มีแต่หัวมันแค่ ปลา เป็นแบบ ลายแบบใหญ่
กินลูก
กินแบบเอามือจกเข้าไปน้ำ เปื้อนเลย
ปลาตัวหน่อย
เอาว่ะ
ปลาดุกมุกตัวหนึ่ง
กิน เป็นหยัง อืม เอาน้ำมันแต่น้ำ
อืมอืม
อืม
แม่แม่ บ่กินมาบวบบ่
มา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  มามาแม่โดดกินข้าวได้ โดดกินข้าว มาก่อนแล้วเนี่ย ไปมาจะไป เอากินอ่ะ กินอ่ะ ไปเดี๋ยวกินมา
ก็อิ่มนมแน่
มันทันหิวจ้ะ
เฮ้ย
มันเจ็บ
เฮ้ย
มันเจ็บ
ตั้งแต่ในรถนี่ต้องเอาขึ้นอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อย่างมัน
แม่ค้า
ไม่ปากไม่ใจเลย
ค้ามันยากกว่า
ดำเลยบ่แม่นบ่
เฮ้ย
ย่างจำเลย เราขึ้นจำบ่
เห็นไหม
เป็นพี่น้อง ปากบิดแบบสิ เนี่ยจ้ะ
ฮะ
หวานเนาะ
เฮ้ยล่ะ ไอ้เหรอ
นี่บ่ อ่ะ มามา มามา เอาใครกิน
กินจังวะ
เป็นยิ้วถึงปอดมัน
เขาทุ่งเหมือนท่วงง่ายเนาะ
เออ
เกี่ยวนะโกโก้
มันคือแรกมันก็ไข่ ห่วงมันบ่เขาคือแล้วนะ
ว่าบ่
ไอ้เรื่องของเขาเพื่อ
บ่ทอดเถนู่นบ่
แล้วพังเบิ่งว่ามัน ลุกมันก้มไปแล้ว มันหักออกอันนี้เนาะ
ยังชุ่มฉลาบอยู่เนาะ
เวลาเขาใส่จักให้
มันบ่ทันสุก
ใช้เถนู่นก็ใช้เบิด พี่ก็ใช้เบิดพี่ก็ใช้ผู้
นู่นใส่เบิด
เนาะมันเลื่อนหน่อยหนึ่งไปใส่นั่นนายกุ๊กเลี้ยงงานน่ะเนาะตู้เนี่ย ป้าน่ะก็ยังได้ไล่ตืบเลย
งามเฉยเนาะ
เอาเสื้อเหลืองใครน่ะ มองอย่างเสื้อเหลือง
เรียนทุ่งเขานะ
อืมเกี้ยงนะเกี้ยดำ
เสื้อดำ
เตรียมมุม
เสื้อดำดี
ของเฮาน่ะเตี้ยแดงบ่
เสื้อเหลืองออกมามันขาวขาวมันเหลือง
หามัน บริไปเบิ่งจ้ะ เดี๋ยวมันเหมือน เราซุย
เขา400นะ เขา400เขามาแต่น้ำเบาดูบ่ดี ซื้อมันน่ะเขา400
กับกินบวบกินบวบ
นี่แหละ มันเล่น เรื่อง
แต่มันเป็นมีดได้แล้วมันสูงเขาเห็น
กินเยอะ
เขาซื้อ แล้วก็เจ้าแซ่ๆว่ามันงามอ่ะจ้ะ
หน้าเขาเจ้าน่ะใส่อิหยังก็งามเลยเพราะว่าบ่ได้เกี่ยวกับแนวเขาเด้
หน้างาม
หน้างามเนาะ
ดินงาม
นี่จะพุ่นเนาะ
หน้าสิ
ไหลแล้วครับ น่ากินบ้าน
บางคนไปเห็นหน้าคนอื่นงามอย่างไว้โอ้ยสะอ่อนผมมาใส่หน้าเจ้าของก็คือเก่าของหน้าเจ้าของบ่มีฝุ่นเนาะ
แล้วคุณใส่
เอาหุ่นพร้อม อุ้ยหนามเลยงามเนาะ
หน้าหน่อยเขาเจ้าบ่ดูแลได้ ปุ๋ยก็ทั่ว ฝุ่นก็เพราะหุ่น
มันสิตก ลง5 ปีไปนั่นเลยสิ โคตรสุดแล้วนาครับ
<coughs> ป้านั่นยังเกี่ยวเบาเลยบ่มันงามแล้วก็เบาเขาบ่ได้ได้งามแล้วก็ได้
หน้ามันโคตร เป็นจริง
ให้เราเกี่ยวเบา
เนี่ยถามป่าดิบาทนี่นักอยู่
บ่อนงามน่ะมัน
มันบ่ต้องให้มองเหียนทำแล้วบ่
บ่อนงามมันอยาก บ่อนงามน่ะมันอยากเบา บ่อนนั้นธรรมดาเนี่ยมันสิหนักตึกๆเลย
มองมันเหียนเนี่ยเพิ่นนักแล้วว่ะ มองงามแล้วเบาแล้วว่ะ
มันมาฝุ่นเนี่ยนะ
บ่แล้วกับเขาเขามันชุกแห้งแล้วเขานะมันจะแห้งแล้วนะหมากก็นะ
มองได้งามเนี่ยมันเป็นเท้า เป็นเท้า มันงามนะมัน
แดดเดียวพอกู้บ่ได้เขาปัจจุบันนะ
หมากมันน่ะมันจะแห้งช่วงเบิ่ง หากแต่ว่าบริเกตเบิ่ง
มองได้ที่ได้ได้เขา
มองแล้วมันเหียนนะนักแล้วว่าให้บ่ได้ว่านี่นักอยู่ป่า <coughs> บ่นักแล้วมองงามนะเราเบาแหว่ง เรามองเห็นเหียนพนักแล้วว่ะ
บ่เห็นว่าเขาเตรียมกล้อง
ว่านกก็สิกินน้ำพร้อมเลยแหละเนาะช่วงนั้นนกหลายเด้อมัน
เอากันมาเลยพี่น้องเอ้ย
ออกช่วงเดียว
หลายแล้ว